รู้กันหรือไม่ กระแสเกาหลีเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 โดยผ่านสินค้าทางวัฒนธรรม K-POP ซึ่งได้แก่ เพลง ละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ วิดีโอเกม นวนิยาย การ์ตูน และแอนิเมชัน โดยในช่วงแรกอุตสาหกรรมบันเทิงนั้น เริ่มดำเนินการกิจกรรมโดยภาคเอกชนในการค้าขาย และส่งออกทางวัฒนธรรมไปยังประเทศต่างๆ โดยเฉพาะภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และเพลงเกาหลี กระแสที่เกิดขึ้นสามารถนำรายได้มหาศาลกลับเข้าสู่ประเทศ ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องกลับมาพิจารณานโยบายทางด้านวัฒนธรรมเสียใหม่ โดยรัฐบาลเริ่มเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคบันเทิง กระแสเกาหลีได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความสดใหม่ที่เป็นทางเลือกของตลาดโลก ในยามที่กระแสของ J-POP เริ่มถดถอยลง และลัทธิต่อต้านอเมริกันแพร่ไปทั่วโลก จนได้รับความนิยมแม้ในกระทั่งประเทศทางแถบตะวันตก ส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ทำรายได้มากขึ้น และยังทำให้ผู้คนทั่วโลกหันมาสนใจในเรื่องราวของความเป็นชาติเกาหลีมากขึ้นอีกด้วย เนื่องจากศิลปินเกาหลีใต้นั้นประสบความสำเร็จและมีค่ายเพลงอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกัน โดยจะนำเสนอข้อมูลมาพอสังเขปของ 3 ค่ายเพลงใหญ่ คือ ค่าย SM Entertainment ค่าย JYP Entertainment และค่าย YG Entertainment ปัจจุบันเพลงป๊อปเกาหลีเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นตามสื่อก็มีการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอต่างๆ หรือแม้กระทั่งงานพบปะแฟนคลับของนักร้องเกาหลี กันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 ในวัย 13 ปี เขาได้ผ่านการคัดเลือกในรายการ JYP World Tour Audition ประเทศไทย ก่อนจะเดินทางไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่เกาหลีใต้ ภายใต้สังกัด JYP Entertainment จากวันนั้นกลายเป็นโอกาสสำคัญให้แบมแบมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 ลาลิสามโนบาล หรือลิซ่า ได้เข้าร่วมออดิชั่นกับค่าย YG Entertainment ในรอบประเทศไทย ก่อนจะเป็นคนเดียวที่ผ่านออดิชั่น และกลายเป็นศิลปินฝึกหัดค่าย YG Entertainment จากแนวเพลงและเสียงร้องที่โดดเด่นของเหล่าเมมเบอร์ รวมถึงท่าเต้นที่แข็งแรง ส่งผลให้ BLACKPINK ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้